การยุติการเป็นหนี้ไม่เพิ่มหนี้อีกต่อไปอยากได้ถ้าไม่มีไม่เอา ไม่ซื้อไม่ผ่อน ไม่อะไรทั้งนั้นไม่มีเงินสดคือไม่ซื้อซื้อแล้วเบียดเบียนเดือดร้อนกับตนเองก็ไม่เอาแล้วค่อยๆทยอยใช้หนี้เก่าไปให้หมดเมื่อหนี้เก่าหมดปุ๊บ ต่อจากหนี้หมดไปความทุกข์จะเริ่มเบาบางลงเพราะอะไรหนี้เก่าหมดแล้วเมื่อความทุกข์ในเดิมหมดแล้วปัจจุบันเราไม่สร้างหนี้ใหม่เราจะทุกข์เพราะหนี้อีกได้ไหม ย่อมทุกข์เพราะหนี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรหนี้เก่าหมดไปเรียบร้อยแล้วหนี้ใหม่เราก็ไม่สร้างเพิ่มนั่นแหละความทุกข์จึงหมดไป เมื่อความทุกข์หมดไปความสุขในปัจจุบันจะเกิดขึ้นไหมความสุขในปัจจุบันจะเกิดขึ้นนี่เรียกว่าการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุอยู่ตรงไหนดับที่ตรงนั้นต้นเหตุคือใครเราแก้ที่ใครแก้ที่เรา ไม่อยากทุกข์สิ่งไหนอย่าไปเอาสิ่งนั้นมาเกิดความอยากเกิดความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีการแก้ไขความทุกข์เราสามอย่าง ง่ายๆศีลสมาธิปัญญา สามตัวสามอย่าง ศีลคือศีลห้าข้อ ห้าข้อที่พูดไปแล้วไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา ห้าข้อ ศีลห้าทำให้ได้ ศีลเนี่ยแปลว่าปกติ ปกติเป็นคนที่เรารู้จักในการงดเว้นหรือละเว้นจากการทำสิ่งนั้นเราต้องละเว้นในการทำผิดศีลห้าละเว้นหรืองดเว้น งดเว้นในการไม่ทำในสิ่งนั้นคือสิ่งผิด ฆ่าสัตว์ เจตทั้งห้าข้อนี้ต้องอาศัยเจตนานะ เช่นเราไม่ฆ่าสัตว์ก็คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการมีเจตนาเป็นเครื่องฆ่า เช่นยุงบินมาเรามันกัดเราเราเอามือตีมันกลัวเข้าไปอันนี้มีเจตนาไหม อันนี้เรียกมีเจตนาฆ่าอันนี้เรียกว่าฆ่าสัตว์แล้วแต่ในขณะเดียวกันเราเดินเดินมาแล้วเราเห็นหอยทาก ไม่เห็นหอยทากก็พี่เดินมาแล้วเหยียบดังกรวบไม่ได้เห็นเลยนะอันนี้เรียกว่าไม่มีเจตนาฆ่าเราไม่เห็นอันนี้ไม่เป็นกรรมเพราะเราไม่มีเจตนาในการเข้าไปฆ่าต่อสัตว์เดรัจฉานตัวนั้น ลักทรัพย์ อย่าไปเอาทรัพย์สมบัติที่เป็นของคนอื่นเนี่ยมาเป็นของเราทรัพย์ที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้อย่าไปเอาของเขามา นี่เรียกว่าการลักขโมยสามละเว้นจากการประพฤติผิดในกามอย่าไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นเอามาเป็นของเราอย่าไปเอามา สี่ละเว้นจากการพูดโกหกให้ได้การพูดโกหกคือพูดผิดจากความจริงพูดผิดต่อโลก เขาบอกมาว่าสองเราไปโกหกว่าสี่อันนี้เรียกว่าพูดผิดจากความจริงของโลกนี้ให้ละเว้นเสีย ห้าละเว้นจากการดื่มสุรายาเมาอันนำไปสู่การขาดสตินำไปเป็นเหตุของความประมาทอันนี้เราต้องละเว้นมันให้ได้ ละเว้นให้ได้นะห้าข้อศีลห้า ศีลห้าเนี่ยเรียกว่าภัยเวร ใครสามารถทำละเว้นจากภัยเวรห้าอย่างนี้ได้คนนั้นเนี่ยรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครยังทำไม่ได้มีโอกาสเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ห้าข้อ ถ้าเราฆ่าสัตว์ วิบากอย่างเบาของการฆ่าสัตว์จะเป็นไปเพื่อการ อายุสั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บมาก วิบากอย่างเบาของการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์สินเงินทองของเราเองหรือการเสื่อมแห่งทรัพย์หรือการเสื่อมแห่งโภคะ 3. วิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต 4. วิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อการมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง 5. วิบากอย่างเบาของการดื่มสุรายาเมา เป็นวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อมีเราเนี่ยเป็นไปเพื่อการวิปลาส วิปลาสคือความเป็นบ้าเราสังเกตเวลาคนกินเหล้าเมายาขาดสติเห็นไหมมันพูดจาเรื่องเพื่อเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยวิบากอย่างเบาของการทำผิดศีลห้าวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่วิบากอย่างหนักนะ สิ่งที่จะบอกคือ การทำรักษาศีลห้าเนี่ยมีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยพ้นจากภัยเวรถูกต้องไหม ถ้าเรารักษาได้ความสุขจะเกิดขึ้นเกี่ยวเราในปัจจุบันแล้วการรักษาศีลห้าแค่ข้อเดียวเนี่ยแค่ห้าข้อเนี่ยแค่ก้อนเดียวเนี่ย มันมีอานิสงส์มากมันมีผลมาก มากยิ่งกว่าการที่เราเนี่ยใส่บาตรพระเป็นร้อยรูปพันรูปแสนรูปหมื่นรูปมากกว่ามากแค่รักษาศีลห้าครั้งเดียว เราต้องฝึกในการรักษาศีลห้าการรักษาศีลห้าเป็นทั้งอภัยทานเป็นทั้งอเวละทานเป็นทั้งอภยาปัชชาทาน เป็นทานมหาศาลมากเพราะอะไรการรักษาศีลห้าเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อผู้อื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้ใครเลยจึงนับว่าเป็นมหาทานชั้นเลิศเลิศกว่าทานทั้งหลายคือการรักษาศีลห้า เราอยากได้ผลมากอยากอานิสงส์มากได้อยากบุญเยอะรักษาศีลห้าทำที่เองเนี่ยเร็วมาก อานิสงส์มากที่สุดเลย ตัวอยากได้มากกว่านี้ไหมทำสมาธิ อยากได้มากกว่าด้วยการฝึกสมาธิตัวเองมีความสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวละนิวรณ์ห้าแล้วฝึกเจริญเมตตา เจริญเมตตาด้วยการปรารถนาดีกับบุคคลอื่นเสมอ ใครจะเลวจะช่วยอะไรก็แล้วแต่แต่เราจะปรารถนาดีกับเขาเราจะปรารถนาดีต่อศัตรูหมู่อาฆาตเราจะปรารถนาดีต่อคนที่เป็นบุคคลที่คอยจ้องจะทำลายทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลาเราจะปรารถนาดีกับเขา ไม่ทำลายเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน เราจะมีความปรารถนาดีต่อกันตลอดนี่เรียกว่าลักษณะของการปรารถนาดี การปรารถนาดีแบบนี้เรียกว่าการฝึกเจริญเมตตา การฝึกเจริญเมตตาเนี่ยมีผลมากมีอานิสงส์มาก มากกว่าการรักษาศีลห้าเพราะอะไรฝึกในการให้อภัยต่อคนอื่น มีการฝึกต่อการปรารถนาดีกับคนอื่น เราว่ายากไหมเวลาจะปรารถนาดีกับคนที่เพิ่งทิ้งเราไปหมาดๆอย่างเงี้ยยากไหม มันนอกใจเราอะยากนะแต่เราสามารถฝืนใจทำได้อะโอ้โห ของที่ทำได้ยากเวลามันได้มาเนี่ย มันผลใหญ่มันอานิสงส์ใหญ่มากนะ อะไรก็ตามที่เราสามารถตัดมันออกได้ละได้จากใจแล้วทำให้ถูกต้องตามหลักธรรมตัวนั้นแหละจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก ฝึกนั่งสมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่ง15 นาทีก็ได้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าพุทรู้ลมหายใจออกโธ พุทโธติดใจไว้เลยก็ได้พุทโธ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 ติดไว้ในใจไม่คิดอย่างอื่นเลยหรือรู้อิริยาบถก็ได้ยืนเดินนั่งนอนทั้งอิริยาบถ4อย่างนี้เราต้องรู้ตัวตลอดเวลากวาดบ้านอยู่รู้กำลังกวาดบ้านกวาดไปพุทโธไปก็ได้พุทโธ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 ในใจนะไม่ต้องพูดออกมากวาดไปกับพุทโธไปถูบ้านกับพุทโธไปล้างจานกับพุทโธไปกินข้าวกับพุทโธไป อย่าไปคิดติตึกถึงสิ่งใดให้คิดเฉพาะพุทโธติดใจไว้ในใจหรือใครจะรู้ลมหายใจเฉยก็ได้หรือใครจะจับแค่อิริยาบถเคลื่อนไหวเฉยๆก็ได้ ได้หมดเลยแล้วแต่เราว่าเราจะจับอิริยาบถไหนเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่ขอให้เราฝึกแบบเนี้ยทุกๆวันซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน การที่เราฝึกสติเนี่ยสติแปลว่าการระลึกได้ สัมปชัญญะคือการรู้เนื้อรู้ตัวต่อไป ในฐานะที่เราเป็นครูกันทุกคนเนี่ยสิ่งที่เราควรแก่การทำคือเราต้องเริ่มฝึกสติเวลาลูกศิษย์เราทำให้เราโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราจะได้ไม่ด่าเขาด้วยการขาดสติหรือขาดคุณสมบัติที่เรียกว่าการระงับยับยั้งจิตใจตัวเองแต่ถ้าพวกเราต้องฝึกสมาธิกันเป็นอย่างดีวันหนึ่งคืนหนึ่งว่างสัก15 นาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาสักวันละ15 นาทีพอไม่ต้องเยอะหรือเช้า15 นาทีกลางวัน15 นาทีเย็นอีก5 นาทีวันหนึ่งได้15 นาทีแล้วฝึกรู้ตัว เวลาเราคิดเราจะไม่ค่อยรู้ตัวเราจะคิดไปเรื่อยเลยคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนู้นเราจะคิดสารพัดที่จะคิดไป แต่เราลืมไปว่าเฮ้ยเราคิดไปเรื่อยเปื่อยเวลาความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ทำให้มันเราเกิดความกังวลหรือเกิดความทุกข์เราคิดว่าเราจะสลัดความคิดนั้นทิ้งออกได้ไหมเวลาเจอความทุกข์เข้าจู่โจมมากๆเราจะทิ้งความคิดเรื่องนั้นออกไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่เคยฝึกทิ้งอารมณ์เลยดังนั้นวิธีการเวลาเจอเรื่องที่เครียดฝึกทิ้งอารมณ์ ไม่เอาเราจะไม่คิดเรื่องนี้กลับมาคิดพุทโธดีกว่าไม่เอาเราจะไม่คิดเรื่องนี้เรากลับมารู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะดีกว่าถ้าเราคิดแบบนี้ได้ตลอดเวลาจนนอนได้ในสันดานอีกหน่อยเวลาใครด่าอะไรเราเราจะรับเอาคำด่านั้นมาไหม ไม่รับแล้วเราจะตัดทิ้งคำด่านั้นออกไปเลยเราจะไม่คิดถึงคำด่านั้นเขาจะด่าทอต่อว่าใครก็ตามเราจะทิ้งอารมณ์นั้นไปไม่สนใจ เราดูอาจารย์ทุกวันเนี่ยโดนหนักหนาสาหัสขนาดไหน โดนฟ้องร้องโดนคดีความโดนใส่ร้ายป้ายสีสื่อโซเชียลต่างๆพยายามขุดคุยทุกอย่างแต่สุดท้ายก็ทำอะไรอันตรายแก่อาจารย์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรามีความจริงอยู่ในมือความจริงนั้นจะรักษาเราพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติตามธรรมเสมอถ้าเราปฏิบัติตามคุณธรรมจริยธรรมตามหลักที่พระพุทธเจ้าทรงบอกสอนไว้ธรรมะนั้นย่อมรักษาเราเสมอ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องหวั่นกลัวหรือหวั่นเกรงต่อสิ่งใด ความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ไม่ว่าจะมีใครพยายามใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราถือความจริงอยู่ในมือความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอให้จำไว้ ทุกวันนี้อาจารย์งงมากเลยนะ ไม่รู้ไปเอาชื่ออาจารย์มาจากไหนชื่อว่าสัญชัย สัญชัยนามสกุลอะไรไม่รู้นะทั้งที่อาจารย์ชื่อว่าณัฐพล แต่ชัดสำนักข่าวทุกสำนักข่าวอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหรือนายสัญชัยอาจารย์ก็นั่งอ่านข่าวใครอะสัญชัย ทุกวันนี้ยังงงยังหาตัวไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอีสัญชัยนี่คือใครทั้งที่ไม่ใช่ชื่ออาจารย์ และอีเพจต่างๆที่มันพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์มันก็บอกว่าเอาอีกแล้วอีคนตื่นธรรมเปลี่ยนชื่ออีกแล้วต้องการจะหนีคดีอะไรหรือเปล่า อาจารย์ก็นั่งงงกูเปลี่ยนชื่อตรงไหนวะเนี่ย อาจารย์ในชีวิตนะเคยเปลี่ยนชื่อครั้งเดียว ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วเปลี่ยนชื่อดังเลยนะวัดชื่อดังมากจากเดิมเนี่ยตั้งแต่เกิดอาจารย์ชื่อณัฐพลแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครั้งนั้นครั้งเดียวตอนที่ยังเชื่อเรื่องดวงชะตาอยู่ก็เปลี่ยนชื่อว่าณัฐพล งงไหม ชื่อณัฐพลเปลี่ยนมาเป็นณัฐพล เปลี่ยนพยัญชนะตัวเดียวต่อประตัก ใส่ต่อประตักเข้าไปนอนเนมอากาศต่อประตักถอฐานพอพานลอลิงจากเดิมณัฐพลเนี่ยนอนเนมอากาศถอฐานพอพานลอลิงเลยแต่ยัดต่อประตักเข้าไปหนึ่งตัวแก้เคล็ดเพื่อไม่ให้ร้านซักรีดในเวลานั้นเนี่ยเจ๊ง เดาสิเจ๊งไหม เจ๊งไม่เหลือจะเหลือเหรอ ถ้าเจ๊งกูไปเปิดร้านซักรีดซักผ้านานแล้วว่ามานั่งสอนธรรมะแบบนี้นะ สุดท้ายเจ๊งอยู่ดีเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วชื่อดังระดับประเทศสติกเกอร์ติดรถว่อนบอกเลย ไม่บอกว่าวัดอะไรไปหาดูเอาเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเกิดขึ้น เนี่ยเราโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงอย่างรถที่อาจารย์ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยอาจารย์เช่ารถมาเป็นฮุนไดคันหนึ่งมันนั่งสบายอาจารย์ก็เช่ามาตลอดระยะเวลา3 เดือนแล้วเดี๋ยวหลังจาก3 เดือนเนี่ยก็จะมีคนเอารถมาให้อาจารย์ใช้ เป็นเอาผาดเอามาให้ใช้ฟรี เอามาให้อาจารย์ใช้จนกว่าอาจารย์จะไปบวชเอาไว้ออกเนี่ยออกงานบรรยายธรรมแบบนี้เพราะอาจารย์ออกจากบ้านทุกวันเขาก็เห็นประโยชน์ในการไปสอนธรรมะของเราเขาก็เลยจะเอารถมาให้ใช้ ไม่ต้องไปเสียตังค์อย่างที่อาจารย์เคยเล่าว่าอาจารย์เช่ารถมาเนี่ย อาจารย์เนี่ยอยากได้รถคันหนึ่งที่มันนั่งสบายเพราะเราอยู่บนรถมันต้องนอนมันต้องอ่านหนังสือมันควรจะเป็นรถดีๆหน่อย เราก็เช่ามาพอเวลาเช่าทำสัญญาผ่านไป2 วัน ก็ไอ้คนเนี้ยทักมาหาอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะเอารถเอาผามาให้อาจารย์บอกกูเพิ่งจ่ายตังค์ไปเองมึงเอาผามาให้กูแล้วทำไมไม่เอามาให้เร็วกว่านี้นะอาจารย์ก็นั่งคิดในใจถ้าเอามาป่านนี้กูไม่ต้องเสียตังค่าเช่าอะนะ ก็เลยได้รถมาอีพวกที่มันปั่นมันก็ปั่นว่าอะไรไม่ใช่รถเช่าหรอกรถเช่าอะไรจะติดสติกเกอร์ได้รอบคันก็ไอ้คนเช่ารถมาเป็นลูกศิษย์กูทำไมกูจะไม่ขอมันติดสติกเกอร์ได้ อาจารย์ติดสติกเกอร์รอบคันเลยติดสติกเกอร์คนตื่นธรรมเนี่ยมันก็เลยบอกว่ารถเช่าอะไรรถมันเองแหละมันซื้อมาแล้วมันกำลังซื้อป้ายแดงอีกคันหนึ่งมาเป็นเอาผาดมันกำลังจะเอาไป renovate คันใหม่อยู่แต่งตกแต่งภายในอยู่เดี๋ยวมันจะเอามาใช้สอนธรรมะจนรวยอาจารย์ก็นั่งงงมึงไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนเนี่ยควรติดต่อพวกเขียนนวนิยายนะอีพวกเนี่ยชีวิตแต่งเก่งมากแต่งเรื่องเก่งสารพัดเรื่องที่จะแต่งได้นะสารพัดสรรหามา เนี่ยชีวิตเราจะโดนแบบนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าโลกะธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีพร้อมกับความทุกข์เสมอ เนี่ยเรียกว่าโลกธรรม ดังนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปสนใจมีสติอยู่กับปัจจุบันเราโดนแน่นอนการใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงยังไงก็ต้องโดนกันทุกคน เราโดนแน่นอนการนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีเราโดนกันทุกคน แม้แต่พระพุทธเจ้ายังโดนนับภาษาอะไรกับเราปุถุชนคนธรรมดา ดังนั้นเราอย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าอาจารย์กังวลกับเรื่องที่ตัวเองจะเป็นอยู่ถ้าอาจารย์กลัวกับเรื่องที่คนมีกำลังร้องทุกข์กล่าวโทษฟ้องร้องคือจริงๆมันยังไม่ได้เป็นคดีนะเขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษมันต้องรอดูว่าทางนั้นเขาจะรับฟ้องหรือเปล่าอย่างเรื่องของกรณีที่เขาไปบอกว่าอาจารย์ดูหมิ่นมหาเถรสมาคมเนี่ยอันนี้ก็ต้องมหาเถรสมาคมเป็นคนฟ้องร้องซึ่งพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านไม่ฟ้องร้องอยู่แล้ว แล้วก็หรือไม่ก็ต้องเป็นตัวแทนคือสำนักพุทธซึ่งธรรมพุทธถ้าฟ้องร้องก็จะดูแย่ในสายตาประชาชนไปอีกเพราะไม่มีความเมตตาต่อบุคคลที่แสดงความวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผยตามหลักเหตุผลและไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีพูดตามเหตุผลและตามความจริงอย่างเงี้ย มันก็จะดูไม่ดีซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเขาจะรับเรื่องหรือไม่รับเรื่องแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีฎีกา ทนายหลายๆคนก็ไปเปิดดูกันนะไอ้ทนายในออนไลน์เนี่ยเขาไปเปิดดูกัน แล้วอาจารย์กลัวกับเหตุการณ์นี้ไหมไม่กลัวถ้าอาจารย์กลัวนะอาจารย์ยกเลิก cancel ทุกงาน แต่ทุกวันนี้อาจารย์ยังออกงานวันละ 3-4 งานอยู่เหนื่อยยากลำบากในการเดินทางไปบรรยายธรรมทุกวันแล้วก็ยังไปสนุกสนานในการบรรยายธรรมไลฟ์สดก็ยังนั่งด่าฉ่ำเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทำผิด ความจริงนั้นจะรักษาเราเสมอความจริงจะทนต่อการพิสูจน์เสมอพวกเราเช่นเดียวกันในสิ่งที่เราจะฝากให้เรากลับมาอยู่บนหลักเหตุผลถ้าเราอยู่บนหลักของความเชื่อความเชื่อจะปกปักรักษาคุ้มครองเราไม่ได้ เพราะความเชื่อมันไม่ใช่ความจริงแต่ถ้าเรายืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงปฏิบัติตนทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตตามหลักคำสอนพระเจ้าอยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและหลักผล ธรรมนั้นจะรักษาเราได้ความจริงนั้นจะรักษาเราได้จะไม่มีวันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตามธรรมดา เราจำไว้ธรรมะพระเจ้าเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตามความจริงจะทนต่อการพิสูจน์และความจริงจะจริงต่อไปความจริงก็คือความจริงคุณปรีชาว่าไว้คุณครูปรีชารู้จักปะเป็นเพื่อนพวกเราปะเนี่ย ไม่เป็นเหรอคุณครูปรีชาหวย60 ล้านอะไรกี่สิบล้านนะคุณครูปรีชาได้จังหวะทนายตั้มคุณครูปรีชาซัดเละเลยนะวันนั้นนะ อาจารย์ก็ดูข่าวอยู่ตอนนั้นที่ทนายตั้มโดนข้อหาใช่ไหมครูปรีชาก็มีคดีอยู่ไงกับทนายตั้มครูปรีชาได้โอกาสก็เล่นทนายตั้มเละเลยนะ ได้จังหวะโอกาสนี่เวลาเรามีอะไรอย่าไปซ้ำเติมใครเขานะอย่าไปซ้ำเติม เราจำไว้ความดีจะรักษาเราปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยเดี๋ยวมันจะเขาต้องได้รับผลจากการกระทำของตัวเขาเอง เราเห็นในโซเชียลหลายๆอย่างแล้วว่าเวลาคนที่พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีเอายกตัวอย่างอาจารย์ก็ไม่ต้องใครเพราะมันเห็นมากที่สุด เวลาจะไปออกรายการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่ช่วงหลังๆมามีคนมาฟ้องร้องอาจารย์เราจะเห็นว่าทัวร์ไปทางไหนอ่ะ มันไปทางคนที่มาฟ้องร้องถูกต้องปะเพราะอาจารย์ถือความจริงอยู่ในมือทุกคนสามารถเห็นประจักษ์พยานได้ว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษยังไงแล้วสิ่งที่อาจารย์พยายามโดนใส่ร้ายป้ายสีอย่างเรื่องบริจาคอย่างเงี้ยเรื่องเงินบริจาคคนพยายามใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์หนักมาก มันพยายามใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ทุกกองบุญบริจาคแต่พอเวลาเปิดเผยชี้แจงออกมาดึง statement ออกมาปุ๊บเงียบกริบเลยไม่มีใครพูดอะไรมันขยับไปบัญชีต่อไปขยับไปบัญชีต่อไปขยับไปบัญชีต่อไปจนในที่สุดอาจารย์เปิดเผยหมดทุกบัญชีเหลือบัญชีกองกลางบัญชีเดียว ไอ้พวกเพจต่างๆเนี่ยมันอาศัยวิธีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีนั้น เพื่อที่จะเล่นอาจารย์เพราะว่ามันมีคนบริจาคนะถ้ามีการฉ้อโกงไอ้คนนี้ฟ้องร้องอาจารย์ได้เลยเพราะมันเป็นผู้เสียหายมันก็อาศัยโอนบัญชีเข้ามา โอนมาเสร็จปุ๊บล่าสุดมันพยายามไปค่อนแขกมากนะจนที่สุดอาจารย์ก็เปิดเผยกองกลางออกมาด้วยการดึง statement ทุกใบออกมาแล้วก็เปิดเผยค่าใช้จ่ายทุกอย่างมีใบเสร็จมีใบสลิปมีทุกอย่างมีหมดเลย แล้วมันก็เงียบไป ทุกอย่างที่มันพยายามเล่นอาจารย์เวลาเล่นเสร็จปุ๊บมันไม่สามารถเล่นได้เราเปิดเผยความจริงออกมา พอเวลาเราเปิดเอาความจริงออกมาเปิดเผยในที่แจ้งความจริงนั้นก็ทนต่อการพิสูจน์สุดท้ายมันก็แพ้ภัยในการใส่ร้ายป้ายสี นั่นแหละคือเหตุผลของคำว่าความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ขอให้เราเชื่อมั่นถ้าเรามั่นใจแล้วว่าตัวเราเองทำดี ขอให้ยึดมั่นถือมั่นในหลักเกณฑ์หลักการของความดีนั้นต่อไปแล้วความดีนั้นจะรักษาเราจะไม่มีใครโค่นล้มทำลายทำร้ายทำอันตรายแก่เราได้ขอให้เชื่อมั่นแต่ก่อนจะเชื่อมั่นศึกษาหลักคำสอนแล้วนำหลักคำสอนไปประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนเดินตามคำสอนของพระองค์ไปไม่ยากแล้วคำสอนนั้นจะปกปักรักษาคุ้มครองเราถ้าเราปฏิบัติตามคำสอน อาจารย์กำลังเป็นประจักษ์พยานในการปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้วคำสอนนั้นรักษาอาจารย์ มันจะทนต่อภัยเวรต่างๆนานาหลายประการ คนพยายามขุดคุยอาจารย์เรื่องประวัติเก่าจากการล้มละลาย แต่สุดท้ายก็ทำร้ายทำอันตรายไม่ได้ เพราะอาจารย์ไม่ได้ไปฆ่าใครตายและอาจารย์ก็ไม่ได้ฉ้อโจงใครมามันเกิดจากคดีการยึดทรัพย์คือยึดบ้านแล้วมันยังอยู่หนี้เหลือหนี้ส่วนเกินเหลืออยู่แล้วในเวลานั้นเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยอาจารย์ไม่มีปัญญาชดใช้ก็ต้องปล่อยให้เขาฟ้องล้มละลายไปแล้วอาจารย์ก็ขวนขวายในการทำมาหากินสัตย์สุจริตเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปจ่ายคืนเขาซึ่งปัจจุบันคดีล้มละลายของอาจารย์ก็จ่ายจบหมดเรียบร้อยแล้วไม่มีหนี้สินเหลือแล้วแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เหลือเราก็ขวนขวายในการทำใช้หนี้จนหมดไปแล้วมีหลายคนบอกว่าเป็นหนี้ขนาดถึงขั้นล้มละลายเอาหน้าที่ไหนไปสอนธรรมะคนอื่นให้คนอื่นไม่เป็นหนี้อาจารย์ถามว่าถ้าไม่ใช่คนที่เคยเป็นหนี้แล้วสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินตัวเองได้จนกลับมาปลอดหนี้ ใครจะเหมาะสมต่อการสอนเรื่องหนี้ดีไปกว่าคนที่มีประสบการณ์ตรงแบบอาจารย์ คำถามคือแค่นั้นเคยเป็นแล้วแก้ไขได้จนสำเร็จนั่นแหละคู่ควรต่อการออกมาบอกสอนประสบการณ์นี้ แต่คนอื่นให้มีโอกาสได้รู้ตามแล้วจะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แล้วนับจากวันที่อาจารย์เป็นหนี้นับจากวันที่อาจารย์ล้มละลายอาจารย์ภาวนากับตัวเองว่าเราจะไม่เป็นหนี้อีกแล้วแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ยอมเป็น เพราะการเป็นหนี้มันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี้ไม่เป็นอีกแล้วไม่เอาอะไรอีกแล้วพอประมาณทุกอย่างดับตัณหาของตัวเองให้ได้แล้วเราจะมีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบันก็ขอฝากหลักธรรมะนี้ไว้กับพวกเราทุกคนด้วย ทีนี้มันน่าจะหมดเวลาแล้วแหละใครมีคำถามอยากถามไหม สั้นๆเพื่ออยากถาม ไม่มีแล้วครับมีไหม ถามไหม มีไมค์ไหม มีอันเดียวเหรอ
ครับผมไม่เชิงเป็นคำถามนะครับ แต่ว่าอยากให้อาจารย์เบียร์ช่วยแนะนำสั้นๆแล้วกันครับ ในฐานะที่เราเป็นครูเนาะก็มีหน้าที่สอนเด็กๆ อย่างหนึ่งปัญหาของเด็กๆคือสังเกตว่าเขา ขาดแรงจูงใจในการเรียนนะครับ แล้วก็หลักธรรมหนึ่งก็คืออิทธิบาทสี่เนาะการทำอะไรให้สำเร็จก็อยากให้อาจารย์เบียร์แนะนำในทางของพุทธศาสนาที่จะสามารถช่วยแนะนำคุณครูว่าให้เราจะสามารถช่วยสอนช่วยแนะนำให้เด็กๆหรือตัวเราตัวครูเองเนี่ยมี แรงจูงใจหรือว่าการทำอะไรให้สำเร็จได้ยังไงบ้างครับ
ปัญหาเราบอกว่าเด็กเนี่ยขาดแรงจูงใจในการเรียน ครูก็ขาดแรงจูงใจในการสอนประเด็นนะบางทีอ่ะ มันขาด passion ในการใช้ชีวิตบางทีก็ขี้เกียจสอนอย่างเงี้ย เพราะมันสอนจนเมื่อยล้าบางทีอาจารย์เองก็เป็นนะมันขี้เกียจสอนนะไม่ใช่ไม่ขี้เกียจนะมันขี้เกียจเป็นเรื่องปกติแต่คำถามคือในทุกๆครั้งที่การสอนอ่ะ เรานอกจากการเป็นครูสอนในวิชาการเหล่านั้นเราสามารถสอนเรื่องอื่นเขาได้บ้างไหมล่ะเราบอกว่าเขาไม่มี passion แต่เราเคยสอนให้เขามี passion ไหมล่ะเราบอกว่าเขาขาดแรงจูงใจแต่เราเคยสอนแรงจูงใจเขาไหมล่ะไม่สอนเราสอนแต่ศัพทวิทยาการที่ตัวเองศึกษาเล่าเรียนมาแล้วสอนไปในวิชาความรู้ที่เราต้องสอนเราสอนก็เป็นหุ่นยนต์น่ะวันนี้เราก็สอนแบบเดิมพรุ่งนี้ก็สอนแบบเดิมวันนี้ก็สอนไปตามหลักวิชาการของตนเองดังนั้นเราอยากให้ลูกศิษย์เราเป็นยังไงตัวเราเองต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ก่อนพระพุทธเจ้าเราบอกว่าเราปรารถนาดีกับตนเองก็แก้ไขที่ตัวเองก่อนเราปรารถนาดีกับคนอื่นก็ต้องกลับมาแก้ไขด้วยตัวเองก่อนเราถึงจะสามารถใส่ความปรารถนาดีนั้นให้กับคนอื่นได้ คำถามคือเราปรารถนาให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจในการเรียนมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการเรียนแต่เราเคยสอนเขาไปว่าทำไมต้องเรียน ทำไมต้องมีเป้าหมายทำไมต้องประสบความสำเร็จทำไมต้องมีชีวิตอยู่ในโรงเรียนเพื่ออะไร เราเคยตอบคำถามแบบนี้กับเขาไหมล่ะในเมื่อเราไม่เคยให้เหตุผลไม่เคยตอบไม่เคยสอนแล้วเขาจะรู้จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตของเขาได้ยังไง อาจารย์สอนธรรมะ เวลาอาจารย์สอนธรรมะจุดมุ่งหมายของการศึกษาธรรมะเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราทุกคนพ้นจากความทุกข์นั่นคือจุดมุ่งหมายของการสอนธรรมะพวกเราทุกคนยอมรับไหมว่าตัวเองเป็นคนทุกข์มีความทุกข์กันทั้งสิ้นไม่มีใครไม่ทุกข์นั่นแหละคือจุดมุ่งหมายของการนำหลักคำสอนไปปฏิบัติตามเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในทุกๆความทุกข์ในชีวิตเราแต่เราอยากให้เด็กนักเรียนมี เขาเรียกอะไรมีความอยากกระตือรือร้นในการเรียนเราเคยถามเขาไหมว่าเราเคยบอกสอนเขาไหมว่าทำไมถึงต้องกระตือรือร้นในการเรียนทำไมถึงต้องศึกษาทำไมถึงต้องเรียนรู้เราก็ตอบ pattern เดิมเราจะได้ประสบความสำเร็จคำว่าเด็กมันจะเข้าใจความว่าประสบความสำเร็จคิดว่าเกินเอื้อมไหมเกินเอื้อมมันเกินเอื้อมสำหรับเด็กคนหนึ่งมันไม่เข้าใจว่าสำเร็จคืออะไรเพราะมันยังแบมือขอเงินพ่อแม่มันไม่เคยใช้ชีวิตด้วยตัวมันเองมันเองไม่เคยหาข้าวหาน้ำกินด้วยตัวเองมันไม่รู้หรอกความสุขความทุกข์ในชีวิตเป็นยังไง เต็มที่ก็มีคนขัดใจนะทุกข์ที่สุดแล้วทำได้แค่นั้นแต่เราไม่เคยสอนบทเรียนในชีวิตเขา พระพุทธเจ้าจึงสอนวิธีการง่ายที่สุดให้เขาเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นรู้ไหมคืออะไรการสอนให้เขารู้จักมองเห็นโทษ อะไรก็ตามที่